โลกนี้หมุนได้ด้วยอะไรคะ หมุนได้ด้วยการเติมเข้าไปไงคะ เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้นมึงมีสติค่ะลูกขา รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โลกสวยไม่ต้องดูค่ะ โลกใบนี้มันโหดร้ายมากกว่าที่มึงคิดค่ะออดทอ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า เปลี่ยนจาก AZ ไทยกลับมาเป็น AMB ไทยอีกแล้ว อะไรวะ มาเริ่มเลย รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วแต่มึงค่ะ ลูกกอกขนองศึกกลับมา EP 1ใหม่อีกแล้ว เพราะว่า EP ต่างๆมันหายไปหมดละ
可以看到你的牌了哦。
1,000จะไปได้ไกลขนาดไหนเริ่มเลย ถ้าไม่ดีถอนนี้อย่างเดียวนะคะลูก รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องเล่นนะ
接红。
อีกคนเล่นก็ดูรู้จักได้รู้จักเอารู้จักดูท่าดูทางดูหน้าดูหลังด้วยนะลูก ตามคำขอ ว่าให้เล่นน้อยๆให้ดูหน่อย กระจิ๋วกระแจ๋ว แต่กระจิ๋วกระจิ๋วแม่งกลับตัวไม่ทันบางที เอาลงเฉย งง กินทุนไป150ฟรีเกมลงแล้ว แล้วยังไงจ๊ะ ตัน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  5.5 จุด จ้า เฮ้อ อยู่กับมาจองเวรจองกรรม1นะฮะ กับ AZ เอ้ยไม่ใช่ AZ แอมไทย ก็เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว งงชิบหาย
二条。
เฮ้ อะไรเอ่ย ลงมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้นะคะ คืนทุนยังไม่คืนเลยอีเวน โอ้ย ทุนก็ไม่คืนด้วย ตลกชิบหายเฮ้ย อะไรวะ มาจองเวรจองกรรมอดท กินทุนไป150ค่ะ ฟรีเกมลงแล้วไงคะ เบ็ด7ได้สัก20กว่าเท่าก็คืนทุนแม่งยังไม่ให้เลย เวนแท้ คือจังไรแท้ล่าสู มาเล่นตามคำขอนะลูกกอกลูกเกลือ
东园一点红。
คนอยากเห็นว่าปั้นเล็กๆจิ๋วๆกระเมาะกระแมะโอ้ยเอาลงอีกแล้ว ว่ามันจะเอาได้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างนี้ โอ้ โห ตอแหลลูกอีสัตว์ลูกอีเฮียลูกอีหนอแตดลูกอีจังไรหมาอีไฟพเนียงบะไลไส้ มันลงมาทำไมนี่ ลงมาทำไมครั้งที่สองแล้วกินทุนไป250ตอนนี้ ที่7ที่เดิม <laughs> อีสัตว์ พันเล็กๆพันครึ่งพันนี่ขำดีเหมือนกันนะ ขำดีเหมือนกันนะ ขำตรงที่แม่งก็ยังไม่ลงไม่จ่ายไม่เฮียอะไรให้กูเหมือนเดิม เฮ้ยคราวนี้เฮี้ยกว่าเดิมอีกนะ โอ้ย กินข้าวอิ่มไปเป็นอาทิตย์เลยให้ขนาดนี้ก็ อีเวน ยังไม่พอกูกดทีนึงอยู่ ห่ามึง ลงมาแล้วเป็นแบบนี้นะกดหายกดหายไปจนหมดดีกว่าห่ามึง แล้วมันก็บอกได้เดี๋ยวกูจัดให้อย่างนั้นบอก เฮ้ออีสัตว์ เฮ้ยจู่ลงสองรอบแล้วเฮี้ยสองรอบเลยเฮ้ยตลกชิบหาย
二条，
จ้า
二条，
เออเนาะสู่เนาะตลกเนาะ
白板
พันหนึ่งก็ไม่เครียดดีนะ
二条，
เล่นเอาสนุกสนานน่ะ
东园一点红，
เฮ้ยเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
东园一点红，
เฮ้ยวันนั้น
五条，
200ปั้นได้ถอนหมื่นกว่าอยู่นะ คือกดยังไงก็ไม่แดกอ่ะวันไหนมันจะให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละแต่วันไหนมันจะแดกนะมึงมันก็จะเป็นอย่างนี้
一点红，
ลงฟรีแล้วยังไง ก็แล้วยังไงล่ะก็กูไม่ให้น่ะ
二条，
มันก็ว่าอย่างนั้น มาม่า ยางเบ้ย
二条，
อ้ายเถา เออเนาะ
东园一
<laughs> ตลก
东园一点红，
เหมือนมาเช็คดวงแทนทุกคนเลยอะ ว่าเกมไหนแดกเกมไหนอะไรอย่างนี้ ถ้าแม่โดนแดกเกมไหนก็สังวรไว้นะคะว่ามันแดก หนูก็ไม่ต้องเข้ามานะลูกแต่ไม่ต้องหัดเล่นดีที่สุดค่ะ
二条。
เฮ้ ฮ่า จ้า <laughs> อีสัตว์ ถือมาเล่นเช็คดวง เช็คเกมให้ลูกๆละกัน เพราะ1,000ก็ไม่มาก
东园一点红。
แล้วก็อย่างที่เห็น ลงฟรีมาแล้วก็ไม่ให้ ก็เขาบอกอยู่ว่าฟรีเกมก็ฟรีจริงๆนะ
东园一点红。
หมุนฟรีไปเลยค่ะลูกวิววิววิว
五条。
ฮ่า <laughs> ตลก
二条。
เออ
红中
ฟรีเกมก็คือฟรีเกมไงก็เขาบอกอยู่ว่าฟรีเกม
东园一点红。
ก็ฟรีไปเลยค่ะ ล้อฟรีหมุนวิววิววิวไปเลยจ้า โอเคเย่เย่อีดอก